Give 'em prayer hands, say what's up, America. Half of you should know me, right? Other half a replica.
โอเคครับผมก็สวัสดีด้วยนะครับผมก็อยู่ผม FoXDiEP อีกแล้วนะก็วันนี้พี่จะมาทำอะไรพี่จะมาแจกโปรฟรีไฟอีกแล้วนะผมก็โปรฟรีไฟตัวนี้นะครับเป็นของบาบาร่าแฮกนะครับ V1 นะครับผมก็ตัวนี้นี่เองนะผมก็ถ้าใครโหลดไปก็จะได้ไฟล์นี้ไปนะครับจริงๆแล้วมันคือไฟล์ APK นะครับแต่ถ้าเล่นบนคอมนะครับมันจะเป็นไฟล์ APK ที่เอาไว้ลงกับพวกโปรแกรม BlueStacks หรือว่าเกมรูปนะครับซึ่งนะที่นี้พี่จะสอนเป็น BlueStacks นะครับแต่ถ้าใครเล่นในโทรศัพท์นะครับผมก็โหลดไฟล์นี้ไปแล้วลบตัวเกมเก่าทิ้งแล้วก็ติดตั้งตัวเกมนี้ลงไปได้เลยนะครับก็จะเป็นตัวโปรให้เลยนะครับโอเคนะผมก็มาเริ่มกันเลยนะครับหลังจากที่น้องๆได้กด Subscribe ช่องพี่แล้วนะครับผมแล้วก็โหลดโปรลงไปแล้วนะครับก็ให้น้องเนี่ยลบตัวเกมเก่าทิ้งนะครับซึ่งวิธีการลบตัวเกมเก่านะครับก็คลิกขวาแล้วก็ uninstall อย่างนี้ไปเลยนะครับผมโอเคนะ พอ uninstall <coughs> พอ uninstall เสร็จนะครับก็ให้น้องได้ลงตัวเกมใหม่ไปได้เลยนะครับในโทรศัพท์ก็กดติดตั้งนะครับส่วนใน BlueStacks ก็ให้คลิกตรงนี้นะครับไฟล์ APK ตรงนี้นะแล้วก็คลิกไปที่อยู่ของมันนะครับซึ่งเมื่อกี้พี่ลากออกไปในท็อปก็อยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับ Barbara V1 นะครับก็กด Open ไปนะครับผมตัว BlueStacks ก็จะทำการติดตั้งให้เลยนะครับนี่ครับเดี๋ยวรอดูนะครับพอมันขึ้นมาอย่างนี้ครับก็ให้น้องเนี่ยกดเข้าเกมไปได้เลยนะครับผมก็มันจะขึ้นหน้าต่างขาวๆอย่างนี้นะในโทรศัพท์ก็จะขึ้นไม่ต่างกันครับก็ให้น้องๆเนี่ยติ๊กตรงนี้นะครับพอติ๊กเสร็จกดลูกศรกลับปั๊บมันก็จะเป็นหน้าจอขาวไม่ใช่สิมันก็จะเป็นหน้าจอดำเข้าเกมให้นะครับผมโอเคนะก็มันกำลังเข้าเกมครับรอนี่ครับโปรบาบาร่านะครับนี่ครับบาบาร่าครับติดครับ mod menu นะครับก็ขึ้นมาหมดนะครับก็ติดนะครับก็โอเคนะครับก็ allow ครับอนุญาตนั่นเองนะครับถ้าเป็นในโทรศัพท์นะโอเคครับผมก็ถ้าถึงหน้าอัปเดตไฟล์ตรงนี้นะผมก็ให้น้องเนี่ยอัปเดตไฟล์ให้ครบนะครับส่วนพี่นะครับจะตัดเข้าไปในตัวเกมเลยนะครับเพื่อความรวดเร็วของคลิปนะครับโอเคเดี๋ยวพี่จะตัดเข้าไปนะครับเจอกันในเกมครับโอเคครับผมตอนนี้พี่ก็เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะผมคือว่าโปรตัวนี้มันก็หาห้องเร็วนะครับผมก็เลยถือวิสาสะโดดแบบว่าเข้ามาในเกมเลยนะครับเอ้ยถือว่าคนเยอะอยู่นะเนี่ยครับแป๊บนึงนะครับผมเดี๋ยวผมขอลงมาหาปืนก่อนนะครับก็ช่วงนี้ก็เดี๋ยวลงไปเปิดโปงล่างนะครับคือว่าข้างบนนี้อย่าเพิ่งไปรีบเปิดนะครับเดี๋ยวเราจะตายเอานะครับเพราะพี่เล่นบนคอมอะนะโอเคนะก็ก่อนอื่นเลยครับวิ่งหาปืนครับเพื่อทำการรีวิวโปรนะครับเก็บอะไรครับเก็บอะไรได้เก็บนะฮะแนะนำนะครับเก็บมาโอเคครับผมก็เปิดโปรขึ้นมานะผมก็นี่ครับก็ import full EPS file dan ระยะ distance นะครับ <laughs> distance นะครับระยะนะครับก็โอเคครับผมแล้วก็นี่นะครับ code hack ก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ code hack ก็เปิดไปนะครับอะไรพวกนี้โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวพี่ขอวิ่งหาปืนแป๊บหนึ่งนะครับโอเคนะ โอเคได้ปืนแล้ว ก็ได้ปืนละเดี๋ยวก่อน โอเค นี่นะครับมันจะมีหัว <laughs> อ้าวเฮ้ย หายไปไหนอะ เดี๋ยวก่อน ไปหาตรงนู้นกันแหละอะไรก็ไม่รู้ มี EPS file import full อันนี้ปรับไว้ head นะครับโอเค ผมก็ว่าเมื่อกี้ทำไมไม่ล็อกให้ผมนะครับ โอเคนี่ล็อกแล้วล็อกแล้ว <laughs> ผมก็งงเมื่อกี้ทำไมล็อกแล้วล็อกแล้วโอเคนะครับเดี๋ยวรอ ต้องการพื้นที่นะครับสักระยะหนึ่งครับอ๋อวิ่งเข้ากลับเข้ามาไหน จุกมันจุกผมวะ เอ้า เฮ้ยบอทเดี๋ยวนี้มันจุกอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยดูดิมันจุก <laughs> ยิงไม่ทันมันอ่ะโอ้โหอะไรวะ โดนบอทยิงตายตะมังกู นี่ครับ แตกนะครับติดนะครับ <laughs> ตายนะครับตาย โอเค ก็เราต้องวิ่งไปหาคนนะครับผม นี่ครับ นี่ครับนัดเดียวแตกอีกแล้วนะครับผม โหคือแบบสุดจริงนะสุดจริงครับโปรตัวนี้นะครับของบาบาร่าแฮกนะครับ ดูนะครับดู เป็นไง ข้อ2นัดพอนะครับ คือล็อกหัวที่ผมหามาทุกโปรของ Free Fire นี่คือแบบแม่นหมดเลยป่ะ <laughs> คือแม่นหมดเลยไหม โอเคผมก็วิ่งไป วิ่งไปตรงไหนดีนะครับหอนาฬิกาไหมหอนาฬิกาไหม หอนาฬิกาไหนวะหอทางนู้นเฮ้ยตรงนั้นคน นี่ครับแตกครับเจอใครยิงก็แตกหมดครับนะคือแบบคนมันโหด <laughs> เจอใครยิงก็โหดหมดอ่ะจริงคือแบบสุดจัดประหลาดบอกนะครับ โอเคนะ ก็ยิงแล้วก็หลุดเอ้ยนั่นก็คนอีกแล้ว คือแบบเดี๋ยวผมจะไล่ยิงแบบไปเรื่อยๆเลยกันนะ อ้าวเนี่ยแตกไม่ทันได้เดินไม่ทันได้เดินก็บอกแล้วว่าไม่ทันได้เดินนะครับน้องๆเฮ้ย นั่นนะคนอีกแล้วโอ้โหมาก็มาดิครับก็มาดิพี่คือแบบ ปี๊ดจัดอะตอนนี้คือมีปืนแล้วปี๊ดจัด เนี่ยคือมีปืนแล้วปี๊ดจัดเลยอะนะก็คือคนอะไรมันช่างปี๊ดได้ขนาดนี้นะฮะ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะวิ่งโอ้ยนั่นคนอีกแล้วโอ้โหคือแบบไล่ยิงไปเรื่อยครับไล่ยิงไปเรื่อยฮะ ดูนะดู โอ้โหคือแบบไล่ยิงไปเรื่อยครับน้องๆคือแบบ มันใช้ได้อะ คือแบบมันใช้ได้จริงๆอ่ะโปรตัวเนี้ยคือแบบไม่ต้อง scope ก็แบบยิงแม่นอ่ะโอ้โหคือแบบสุดยอดนะครับผม ก็โปรตัวนี้นะครับก็มีประมาณนี้นะครับมีอะไรกว่า มี wallhack อ่ะ wallhack ดิติดไหม wallhack ไม่ติดนะครับเดินทะลุกำแพงไม่ติด เดินทะลุกำแพงไม่ติดนะครับแต่ว่าล็อกหัวนี่แม่นจัดเลยนะผมก็เลยเอามานะครับสำหรับโปรตัวนี้นะก็ที่ผมเอามาแจกก็เผื่อแบบใครเบื่อตัวเก่าที่ผมแจกไปนะครับก็จะได้แบบอัปเดตโปรนะครับนี่ครับคือโปรตัวนี้ไม่ต้อง scope ก็ยิงติดนะครับเห็นไหมคือแบบว่ากระโดดยิงโป๊ะโบ๊ะโบ๊ะลงแรงปะปะโชโบะโชโบะโชเบะนะครับและหาห้องไวด้วยนะครับโปรตัวนี้เอาเว้ยเอาแตกแล้วเหรอ <laughs> คือมันง่ายเกินนะครับนั่นโอ้คือมันง่ายเกินนะครับยิงแบบแตกมุซัวตัวเหล่งไปหมดเลยอ่ะ <laughs> โอเคผมก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับโปรตัวนี้นะผมก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe พี่ด้วยนะครับผมก็ส่วนคลิปหน้านั้นจะเป็นโปรเกมอะไรนั้นก็ฝากติดตามไว้ด้วยละกันนะครับผมก็จะมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับสำหรับโปร Free Fire นะครับแล้วก็โปรอื่นๆอย่างเช่นโปร Roblox โปร CSGO โปร PB นะผมก็จะมาแจกเรื่อยๆนะครับเร็วๆนี้ก็จะมาแจกโปร GTA V นะครับผมก็โอเคนะครับสำหรับทุกคนนะผมก็เอาไปเล่นกันนะครับสำหรับโปรตัวนี้ครับพี่ก็มาแจกให้นะครับนะก็นะหาห้องเร็วนะครับล็อกหัวแม่นอย่างนี้ก็คงจะเล่นสนุกสำหรับน้องๆหลายๆคนนะครับก็เอาไปเล่นกันให้สนุกนะผมก็สำหรับวันนี้พี่ FOXDiEP ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย